ขอความเจริญสุขสวัสดีจงบังเกิดมีกับท่านผู้ติดตามและท่านผู้รับฟังทั้งหลาย ในคลิปนี้ทางพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ .com จอมขมังเวทย์ จะขอบอกกล่าวเล่าความ ถึงเรื่องราวความรัก ที่เจือไปด้วยอกุศลกรรม ที่เจือไปด้วยความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากครอบครอง ว่า ความรักแบบนั้น เป็นความรักที่ดีหรือไม่อย่างไร และก็เหมือนเช่นเคยครับ ท่านผู้ฟังท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามที่ยังไม่ได้กด Subscribe ที่ยังไม่ได้กดแชร์กับทางเรา ทางเรารบกวนเวลามีค่าของท่านก็ทำให้กับทางเราด้วย และอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งและรูประฆัง เพื่อที่ท่านนั้นจะไม่พลาดทุกคลิปทุกเรื่องราว ที่ทางเรานั้นจะได้นำเสนอแก่ท่านในครั้งต่อๆไป และเมื่อท่านทั้งหลายทำให้กับทางเราแล้ว เราก็ไปรับชมรับฟัง ด้วยรัก และคุณไสยกันได้เลยครับ เมื่อความรักเกิดขึ้น กับผู้ใดแล้ว มันย่อมมีแรงผลักดัน มันย่อมมีแรงหนุนนำ เพื่อให้คนผู้นั้นทำอะไรได้ทุกอย่าง เพราะความรัก เพราะความรักนั้นมีแรงผลักดันมหาศาล ให้เรานั้นทำทั้งเรื่องดี และเรื่องไม่ดี ได้กันทั้งนั้น ไม่ว่าคนผู้นั้นจะเป็นใครมาจากไหน ก็ไม่สามารถต้านทานแรงแห่งรัก ได้เลยทีเดียว แต่ถ้าท่านนั้น รัก ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์รักด้วยความปรารถนาดี ความรักนั้นย่อมเป็นไปในทางเจริญ ความรักนั้นย่อมเป็นไปในทางความสุข แต่ถ้าหากว่า รักของท่านนั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากครอบครอง คนคนรักแล้วเมื่อท่านไม่ได้ครอบครอง คนที่คุณรักคนที่ท่านรัก ท่านก็จะหาวิธีการต่างๆมากมายที่จะมาทำให้คนที่คุณรักมาอยู่ในเอื้อมมือมาอยู่ในอุ้มมือของท่าน ถ้าท่านนั้นไม่มีกุศลกรรมจิตใจบังคับเหลือควบคุมจิตใจ กลับนำเอาอกุศลกรรมต่างๆมาประกอบอยู่ในจิตใจ สิ่งหนึ่งที่ตามมานั่นคือท่านจะเป็นทาสของมัน ให้ท่านลุ่มหลงมัวเมาในความรักในความอยากได้อยากมี โดยที่ไม่เกี่ยงวิธีการ บางคนนั้น ก็หวังพึ่งพา ซึ่งไสยศาสตร์มนต์ดำ ทำเสน่ห์ยาแฝกฝังรูปฝังรอย ให้ได้มาซึ่งคนที่ตัวเองนั้นหมายปอง ให้ได้มาซึ่งคนที่ตัวเองนั้นรัก แล้วท่านคิดว่า คนที่โดนคุณไสยเสน่ห์ยาแฝกฝังรูปฝังรอย เขาจะเป็นอย่างไร ใช่ในตอนแรกนั้นเขาอาจจะดูปกติวิสัย เขาอาจจะรักคุณด้วยอำนาจแห่งคุณไสย เขาอาจจะรักคุณในอำนาจแห่งมนต์ดำ แต่ถ้าว่า เมื่อคุณอยู่กับสิ่งนี้บ่อยๆเมื่อเขาโดนสิ่งนี้อยู่บ่อยๆอยู่ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง ทุกวัน คุณคิดว่า คนที่คุณรัก จะเป็นอย่างไร ที่คุณบอกว่ารักนั้น คุณรักยังไง ทำไมถึงสามารถทำร้าย คนที่คุณรักได้ด้วยคุณไสย เพราะว่าคนที่โดนคุณไสย มนต์ดำนั้นถ้าโดนในปริมาณมากๆก็อาจจะทำให้ หนึ่งเป็นบ้าขาดสติ ได้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง และหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น ก็อาจจะทำให้คนคนนั้นถึงแก่ชีวิต นั่น คุณรักด้วยอย่างไร คุณรักด้วยหัวใจ หรือคุณรักด้วยความอยากได้อยากมี ก็เท่านั้นดังนั้นท่านทั้งหลาย จงจำไว้ เมื่อรัก แล้วจงมีสติ เมื่อรัก แล้วจงมีความคิดละเอียดรอบคอบ ยับยั้งชั่งใจ นำกุศลจิตมาไว้ในครอบครองในใจ ถือครองกุศลจิตให้อยู่ในใจ ผลักดันอกุศลจิตนั้นให้ออกจากใจ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเมื่อความรัก ประกอบกับความหลง ต่างๆมีโมหะเป็นที่ตั้ง ท่าน ก็จะทำความเลวร้าย ได้อย่าง น่า สงสาร อันที่ว่าสงสารนั้น ไม่ได้สงสารแก่ท่านผู้ทำคุณไสยหรือ สงสารแก่ท่านผู้ตกอยู่ในอบาย แต่สงสารบุคคลผู้ที่ท่านจะทำ กับเขา ที่ท่านนั้นอ้างว่ารักเขาอย่างมากมายมหาศาล แต่ท่านกลับทำร้ายเขาด้วยคุณไสยมนต์ดำ โดยอ้างว่า ท่านรักเขา ถามนิดหนึ่งถ้าท่านรักเขา ท่านจะทำร้ายเขาได้อย่างไร ถ้าท่านรักเขา ท่านจะทำให้เขาเจ็บปวดได้อย่างไรถ้าท่านรักเขา ท่านจะเป็นส่วนหนึ่งของความตายของเขาได้อย่างไร นั่น มันไม่ใช่ความรัก มันคือความเห็นแก่ตัว จงจำไว้ จงรักด้วยกุศลจงรักด้วยศีลจงรักด้วยสติ ไม่ใช่ด้วยรักและคุณไสย พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ .com จอมขมังเวทย์ รักยังมีสติ